ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่ 2 กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินให้แล้ว ท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับ 4 ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางที่ 1 เป็น Facebook เมธาเจ็ดสี ช่องทางที่ 2 เป็นเพจเมธาเจ็ดสี ช่องทางที่ 3 เป็น YouTube เมธาเจ็ดสี และช่องทางที่4 Instagram เมธาเจ็ดสี 4 ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นะครับสนอกสนใจก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ครับในกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นั้นครับมีข้อมูลมวยหน้าเล่นข้อมูลมวยหน้ารองประจำวันนะครับข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศและที่สำคัญซึ่งเป็นไฮไลท์สุดๆในกลุ่มนะครับก็เป็นในด้านของรายเสียงมวยมีให้ฟังกันฟรีๆทุกวันนะครับสนอกสนใจสมัครกันเข้ามาได้นะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับต้องสมัครเท่านั้นไม่มีดึงคนนอกเข้าฟรีเด็ดขาดนะครับต้องสมัครเท่านั้นนะครับอ่ะต่อไปครับเราเข้าสู่ด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองประจำค่ำคืนนะครับวันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับค่ำคืนนี้จะเป็นของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับค่ำคืนนี้นะครับคู่แรกจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางเจ้าบ้านครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดจะเปิดสนามซานดิเอโกเบอร์นาบิวรับมือกับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นด้านของฟุตบอลคู่นี้เป็นในด้านของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนัดเพย์ออฟนัดที่2นะครับซึ่งนัดแรกนี่ทางเรอัลมาดริดนะครับเจ้าบ้านบุกไปชนะมา 3-2 นะครับฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มแข่งช่วงเวลาตี 3ของบ้านเรานะครับทางเจ้าบ้านครับก็คือทางครับเรอัลมาดริดนั้นมีทางเฮดโค้ชชาวอิตาลีคือทางคาร์โลอันเชลอตติคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางผู้มาเยือนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นนะครับก็มีทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางเจ้าบ้านทางเรอัลมาดริดนะครับมีชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ไป 1 ล่าสุดเป็นฝ่ายเสมอทางโอซาซูน่ามา 1-1 ส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นผลงานมีชนะ 3 แพ้ 3 ล่าสุดเป็นฝ่ายชนะทางนิวคาสเซิลมา 4-0 ฟุตบอลคู่นี้ราคาเรทกับทางเจ้าบ้านเรอัลมาดริดเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกลบ5นะครับข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปเจาะเรื่องนั้นของรายชื่อนักเตะทั้ง 11 ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้รวมถึงการวางหมากวางกลยุทธ์ของทางให้โค้ชทั้ง2ทีมด้วยว่าได้ใช้กลยุทธ์แผนไหนและอัพนักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับการจัดทัพของทางเจ้าบ้านทางเรอัลมาดริดครับของวันนี้เน้นปลอดภัยไว้ก่อนเพราะนัดแรกนี่บุกไปชนะมา 3-2 วันนี้ขอเพียงแค่ไม่แพ้นะครับหรือว่าเสมอจะผ่านเข้ารอบในด้านของทางเรอัลมาดริดนะครับสำหรับการจัดทัพทางเรอัลมาดริดในด้านของวันนี้จะเป็นในของระบบกับ 4-3-2-1 นะครับผู้รักษาประตูทางเต้าตีมัวปูตัวยืนเฝ้าเสาให้ทางเรอัลมาดริดสี่ปราการหลังแผงแบ็กโฟจะเป็นเจ้าราอูลครับอาเซนซิโอยืนคู่ทางเจ้าอาเรเลียงซูอาเมนี่นะครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นทางเจ้าฟาริโอนะครับบันเบเด้วิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าเฟรองมองดี้ครับก็เป็นสี่แดนหลังแผงแบ็กโฟของทางเรอัลมาดริดเจ้าบ้านนะครับแผงแดนกลางวันนี้จะมาทางเจ้าดานี่ครับซาบันยอสกับทางเจ้าเอดูอาโดคามาสกาครับโดยในด้านทางเจ้าโรดิโก้ครับรับบทบาทเป็นด้านของมิดฟิลด์ตัวตัดเกมนะครับในด้านของทางกองหน้าตัวต่ำเป็นทางเจ้าจูดเบิร์มิงแฮมดาวเตะทีมชาติอังกฤษนะครับและก็มีด้านของทางวินิซิอุสจูเนียร์รับบทบาทเป็นหน้าต่ำและหน้าเป้าจะในด้านของจะเป็นทางเจ้าครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสรับบทบาทเป็นหน้าเป้านะครับต่อไปข้ามฝั่งข้ามฟากดูความพร้อมของทางนะครับเรือใบสีฟ้ากันบ้างซึ่งแพ้มา 2ในด้านของทางเรือใบสีฟ้านี่ก็ถือว่าเสียเปรียบกับเพราะแพ้มาในด้านของการเปิดบ้านแพ้ให้ 2-3 นะครับวันนี้ต้องชนะเท่านั้นนะครับอ่ะเรามาดูการจัดทัพกันนะครับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นเรื่องของวันนี้ผู้รักษาประตูทางเจ้านะครับเอเดซอนโมราเลสนะครับสี่ปราการหลังแผง back four จะเป็นทางเจ้าครับอับดุลโคดีนะครับคาบาซอฟกับทางเจ้าจอห์นสโตนรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าครับริโก้ลูอิสวิงแบ็กฝั่งขวาครับในด้านของวันนี้ครับจะส่งในด้านของทางเจ้าครับยอสโกกาบิโอนนะครับเป็น4แดนหลังวันนี้นะครับแผงกลางจะเป็นทางเจ้านิโก้ครับกอนซาเลสครับกับทางเจ้าครับมาเตโอโควาซิชนะครับและทางเจ้าซาวินโยครับโดยทางเจ้าฟิลโฟเดนดาวเตะชาติอังกฤษรับบทบาทเป็นในด้านของกองหน้าตัวต่ำครับและมีทางเจ้าครับโอมาครับมาลุสรับบทบาทเป็นกองหน้าตัวต่ำอีกหนึ่งนักเตะนะครับและกองหน้าตัวเป้าจะเป็นด้านของทางเจ้าครับจอมานบูก็คือทางเออร์ลี่ฮาแลนด์ดาวเตะทีมชาตินอร์เวย์นะครับฟุตบอลคู่นี้ครับถือว่าคู่กี้สูสีครับทางเจ้าบ้านทางเรอัลมาดริดได้เปรียบครับเพราะนัดแรกนี่บุกไปชนะมา 3-2 วันนี้ขอเพียงแค่ไม่แพ้และที่สำคัญปกตินี่เรอัลมาดริดจะใช้หน้า 3 แต่นี้ปรับระบบเป็นเรื่องของระบบ 4-3-2-1 ดูว่าเน้นปลอดภัยวันนี้ครับราคาเปิดมาครึ่งลูกลบ5แบบนี้ผมเมธาให้อยู่สายรองประคองเกมปลอดภัยไว้ก่อนครับวันนี้ให้ลองกับที่ทางครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเพราะว่าความมุ่งมั่นมากกว่าที่สำคัญทางเรอัลมาดริดปรับแผนใหม่ครับเป็นระบบ 4-3-2-1 ครับผมเป็นในนั้นของระบบ 4-3-3 แต่วันนี้เปลี่ยนแผนใหม่วันนี้ถือว่าท่านรองมีสิทธิ์ได้ลุ้นได้เฮครับราคาเปิดมาครึ่งลูกลบ5ขอเพียงแค่เสมอกินเต็มในด้านของท่านรองวันนี้ลองครับที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่ต่อมาครับวันนี้ดอร์ทมุนด์วันนี้เปิดบ้านเจอกับทางสปอร์ติ้งลิสบอนครับวันนี้อยู่ทางดอร์ทมุนด์นะครับแล้วคู่ต่อมาครับวันนี้นะครับเพวีไฮโอเฟนครับวันนี้จะเสมอกับทางยูเวนตุสนะครับแล้วคู่ต่อมาครับวันนี้ครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับวันนี้จะเป็นฝ่ายนะครับชนะทางแบล็คไปได้อ่ะวันนี้ก็จบเรื่องเท่านี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ